ยุทธศาสตร์ของประเทศเราค่ะที่จะทำให้เม็ดเงินเศรษฐกิจของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าวัฒนธรรมนำการค้าค่ะกลุ่มบริษัทเดอะมอลล์นะคะผู้พัฒนาธุรกิจค้าปลีกชั้นนำของประเทศไทยประกาศความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับ เอสซีพีจี กรุ๊ป ผู้บริหารศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในจีนเดินหน้ายุทธศาสตร์วัฒนธรรมนำการค้าสู่ตลาดจีนอย่างเต็มรูปแบบติดตามในรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
การลงนามครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมสู่มูลค่าด้วยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นไทยจีน 50 ปี โดยมีเป้าหมายชัดเจน คือการส่งออกวัฒนธรรมไทยสู่ตลาดจีนทุกมิติ
การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดแค่เริ่มต้นนะคะ ในความที่เราเรียกว่าความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี
กิจกรรมนำร่องคือการนำอีเวนต์ signature อย่างคัดไทยมาร์เก็ตไปจัดในเทศกาลใหญ่ Super V SCPG หัวหัว Festival ซึ่งเป็นเทศกาลประจำฤดูร้อนของจีน ซึ่งทางเดอะมอลล์ได้คัดสรรสินค้าไทยมาอย่างดี
คำว่าคัดนี่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราได้คัดสรรอย่างรอบคอบว่าการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนไม่ใช่ไปแค่วัฒนธรรมและสินค้าอย่างเดียวจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
อีเวนต์นี้มีการกระจายไปจัดในศูนย์การค้าเครือ SCPG กว่า 200 แห่ง ครอบคลุม 55 เมือง ทั่วประเทศจีน นับเป็นประตูการค้าที่สำคัญที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME ไทย และแบรนด์ท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ได้เข้าถึงผู้บริโภคชาวจีนได้อย่างมั่นคงตลอดช่วงฤดูร้อน
衷心祝愿印力集团与乐茂的首次携手圆满成功，期待未来我们将续写更多的合作篇章，共创商业新辉煌。祝中泰友谊天长地久！谢谢大家。
ขณะเดียวกันสำหรับผู้บริโภคในไทยเองยังคงสามารถพบกับสินค้าคุณภาพดีที่มาจากภูมิปัญญาไทย ทั้งสินค้าแปรรูป หัตถกรรม และแฟชั่น ได้ที่โซนกูเม่ไทย ในกูเม่มาร์เก็ตทุกสาขา ตอกย้ำถึงการสนับสนุนสินค้าไทยอย่างครบวงจร นี่คืออีกก้าวสำคัญที่ใช้มิติทางวัฒนธรรม สร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและจีน ในโอกาสครบรอบ 50 ปี แห่งความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น